มือใหม่ในช่อง TikTok อยากดึงดูดคนมาดูคลิปทำตามนี้ครับ ข้อหนึ่งครับ ลงคลิปในเวลาที่เป็นประจำยกตัวอย่าง ลงคลิปทุกเก้าโมงเช้า ลงคลิปทุกเที่ยง อันนี้เป็นต้น และวันหนึ่งนะครับ เราลงได้สูงสุดเนี่ยควรประมาณไม่เกิน สาม คลิปพอครับ และแต่ละคลิปควรจะห่างกันอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าถ้าลงคลิปต่อกันคุณอาจจะโดนปิดกั้นจาก TikTok ได้ครับ และเทคนิคข้อที่สองเนี่ยทำเรื่องที่คุณต้องการเนี่ยเพียงภาพเดียวก่อน เช่น สมมติคุณจะพูดเรื่องกฎแรงดึงดูดใช่ป่ะ ก็พูดไปเลย เก้าสิบ วันรวดครับ คือ สาม เดือนนี้ให้คุณพูดเรื่องเดียวไปก่อน แล้วคุณอยากจะต่อยอดอะไรค่อยต่อยอดในแบบอีกเดือนที่สี่ขึ้นไป โอเคไหมครับ เช่นพอเราสอนกฎแรงดึงดูดเสร็จปุ๊บ เราจะไปสอนอย่างอื่นนะครับที่เป็นออนไลน์เพิ่มเติมก็ค่อยสอนครับทำให้คนเห็นภาพเดียวไปก่อนเนาะทำให้ personal branding เนี่ยติดตลาดก่อนนะครับ อันที่สอง อันที่สามครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้อยากโพสต์ก็โพสต์ วันนี้ไม่อยากโพสต์ก็โพสต์ พยายามลงคลิปทุกๆวันครับ หรืออย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่มีเวลาจริงๆวันเว้นวันหรืออย่างน้อยวันละหนึ่งคลิปก็ได้ครับ คือพยายามทำอะไรให้มันมีความต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ต่อเนื่องเนี่ยบางทีเคยสังเกตไหมครับ เราไม่ค่อยเล่นเนี่ยไอ้ follow มันลดลงนะ เฮ้ยเกี่ยวนะ เพื่อนโอป้าเนี่ยไม่ค่อยเล่นนะครับ แบบชาติหนึ่งเล่นครั้งหนึ่งนะครับ follow มันลดลงไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ อันต่อมาครับ อันที่สี่คือทุกๆคลิปเนี่ยที่คุณทำเนี่ยอย่าเพิ่งไปซีเรียสยอดคนดูยอดวิวนะครับ ให้ตั้งใจก่อนส่งคุณค่าที่คุณจะแก้ปัญหาให้ผู้คนออกไป ถ้าคุณโฟกัสไปที่การแก้ปัญหา แล้วคุณตั้งใจทำคอนเทนต์ให้ดีเนี่ย เชื่อว่าเวลาคนที่เขาเข้าคลิปวิดีโอคุณครับ เขาได้ประโยชน์สูงสุด เขาก็จะกดติดตามคุณเอง และแน่นอนครับ เขาก็อยากไปคลิปต่อไป อยากไปคลิปต่อไป หรือถ้าคุณทำไลฟ์สดเหมือนกัน เขาก็อยากฟังไลฟ์สดต่อไป ฟังไลฟ์สดต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทำแบบนี้นะครับในการดึงดูดคนดู มาบ่อยๆ มาย้ำๆ มาซ้ำๆ แล้วก็ทุกๆคลิปเนี่ยจะต้องเป็นประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นพยายามทำให้ต่อเนื่อง เส้นทางการเติบโตในออนไลน์นะครับคือการทำต่อเนื่องครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พิมพ์เลยครับว่าเป็นประโยชน์ออกไปสารสวัสดีครับ